เอาเลยครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่เกม ARK Survival Evolved เช่นเคยนะครับ ก็สำหรับภารกิจวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปตามหาปลาที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ตัวใหญ่ๆแล้วก็มีหัวที่แข็งแรงมากๆเลยนะครับ ผมก็ลืมชื่อภาษาอังกฤษไปแล้วเนื่องจากว่ามันเรียกยากเหลือเกินนะครับ แล้วก็วันนี้เรามีของเล่นใหม่ด้วยครับผม เป็นเครื่องทำการเคลื่อนย้ายนะครับในพริบตาได้ ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Tek Teleporter นะครับ ตัวนี้เลย เดี๋ยวผมจะ warp ไปที่บริเวณ North Zone นะครับ จุดนู้นที่เป็นบ้านของเราอะโอเค เลือกพื้นที่ก่อนเลยครับ จุดนี้ที่ผมจะไป ทีนี้ก็ warp กันเลย นี่มาแล้ว เดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่งเรียบร้อยครับ มาไวมากๆ ไม่ต้องเสียเวลากันอยู่ แล้วก็สามารถย้ายไดโนเสาร์ตัวใหญ่ได้ด้วยนะครับ ผมลองย้ายดำก็สามารถย้ายได้อยู่ แล้วก็อันนี้จะเป็น barrier เดี๋ยวค่อยย้ายพวกไดโนเสาร์เข้ามานะครับ เดี๋ยวผมไปตามหาปลากันเลยดีกว่า เฮ้ยนั่นทีเร็กตัวเลเวล 5,000 หรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่ครับ อย่างนี้ผมจะวิ่งไปไม่ได้เนี่ย ขอใช้เป็น golem ตัวนี้ดีกว่านะครับ Bionic Golem ตัวนี้นี่โคตรโหดมากๆครับ ตีทุกตัวนะครับ ทีเดียวตายได้เลย โอเคมาทีเล็กมา เข้ามา ตีเปิดไปก่อนเลเวล 5,000 จริงๆด้วยครับ ทีเดียวอยู่ แล้วก็ไอ้ปาล์มน่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด มันจะเกิดได้ทุกพื้นที่อะแต่ว่าวันนั้นนี่ ผมก็บินสำรวจนะครับ หลังจากที่จบคลิป part ก่อนไป มาเจออยู่เนี้ยตัวหนึ่ง ไม่รู้เหมือนกันว่ามันว่ายไปตรงอื่นหรือยังนะครับ โอเค รอพี่อยู่นี้ก่อน ไปหาปลาแป๊บนึง วิ่งไปเลยดีกว่ามั้ง เฮ้ยเดี๋ยว ลืมไปว่ากด control ลืมการบังคับไปนิดนึงครับ โอเคไป นี่สุดยอด ปลาอยู่ไหน มีปลาไหมมีปลาไหม ดูอีกรอบหนึ่งดิ มองไม่เห็นเลย ไม่มีเหรอ หรือว่ามันจะหายไปแล้วก็ไม่รู้นะครับ ผมขอใส่เป็นหมวกของวอลชีฟดีกว่า น่าจะดีกว่านะครับ มันสามารถมองเห็นในน้ำได้ชัดมาก มีปลาไหมมีปลาไหม ไม่มีครับ เจอแต่ปลาฉลาม ผมว่าวันก่อนผมเห็นแวบๆอยู่งี้นะครับ สงสัยจะตาฝาด อาจจะเห็นเป็นปลาหัวหินแล้วมั้ง เพราะว่าหน้าตามคล้ายๆกันนะครับ ไม่ใช่ครับผมไม่เจอ ไม่ได้ไม่ได้ ต้องไปหาจุดอื่น ถ้าจุดนี้ไม่มีก็ต้องไปดูทางฝั่งนู้นบ้างนะครับ วิ่งไปเลย วิ่งทะลุสะพานได้หรือเปล่าเนี่ยอุ้ยทะลุสะพานได้อยู่เว้ย เฮ้ยเจ๋งว่ะ โอ้สุดยอดเลยครับชุดก่อนนี้ เยี่ยมมากเยี่ยมมาก ไอ้ด้านซ้ายนี่จะเป็นไททัน God ของเรานะครับ แล้วก็ในส่วนของไททันตัวใหม่ที่ทุกคนเรียกว่าราชาไททันก็เดี๋ยวค่อยว่ากันดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจับไม่ได้ที ไม่แน่มันจะต้องใช้เป็น cannon หรือเปล่าไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมค่อยลองเอา cannon ไปยิงดูดีกว่า ถ้าเกิดว่าจับด้วย cannon ไม่ได้ก็เราจะใช้สูตรในการจับกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวอยู่ตรงนี้ก่อน หาปลาก่อนดีกว่า มีปลาตัวใหม่ไหม ไม่มี เจอแต่พวกน้ำมันนะครับ ว่ายน้ำหากันต่อไปดีกว่า ก็วันนี้นะผมขี้เกียจใช้ไดโนเสาร์มาก็เพราะว่าเดี๋ยวเราเจอปลานะผมจะผลิตเรือมาลำหนึ่ง เพื่อให้มันมาพังเรือของผมนะครับเอาให้เหมือนกับเอ้ยนี่ไงเจอพอดีเรียบร้อยครับผม เฮ้ยตัวก็ใหญ่ใช้ได้นี่หว่า เดี๋ยวขอส่งดูเลเวลแป๊บเลเวลเท่าไหร่ไม่รู้ในตัวนี้ เลเวลอยู่ที่450นะครับชื่อของมันก็คือ Leedsichthys โอ้โหชื่ออ่านยากมากไม่รู้เหมือนกันว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับ เห็นเขาบอกว่าที่ตัวมันนี่จะมีเนื้อให้ด้วยนะครับลองเข้าไปที่ตัวมันกันเลยดีกว่า มาดูใกล้ๆของจริงก็ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่เนี่ยเท่าๆกับปลาหูหินเลยนะครับผมก็ว่าแล้วทำไมนี่ผมถึงได้มองผิด โอเคไอตัวนี้ใช่ชัวร์ๆครับแน่นอน นี่ไงที่ตัวมันก็จะมีคล้ายๆกับอะไรเกาะอยู่นะครับ เข้าไปใกล้ๆก่อนดิขูดเนื้อมาโอเคครับขูดมาก็จะได้เป็น raw prime meat นะครับจำนวน50อัน โอเคลำดับต่อไปก็เดี๋ยวไปผลิตเรือกันดีกว่ามาดูกันว่าถ้าเกิดเราใช้เรือนะครับมันจะมาพังเรือเราหรือเปล่า ไม่แน่มันอาจจะไม่ชอบพวกเรืออะไรพวกนี้มั้ง โอเคตอนนี้เรือต้องการอะไรบ้างเอ่ย ขอดูอุปกรณ์ในการ craft แป๊บหนึ่งนะครับ เรือตอนนี้ขาดเป็นไฟเบอร์อย่างเดียวโอเค ทางก็เดี๋ยวเกี่ยวไฟเบอร์กันเลยครับไม่ยาก เกี่ยวมาเกี่ยวมาต้นเดียวก็พอแล้วมั้งเรียบร้อยครับ ลำดับต่อไปก็ craft เรือกันเลย เอามาแค่ลำเดียวพอนะครับ ไม่ต้องใช้เยอะมาก แล้วก็ทีนี้มาวางเรือในน้ำกันเลยครับผม โอเคเสร็จเรียบร้อยทีนี้ก็เดี๋ยวผมจะไปล่องเรือนะครับให้ไอตัวใหญ่เมื่อกี้มาโจมตีเรือเรานะครับ มันอยู่ตรงไหนแล้ววะ อยู่ไหนอยู่ไหน มองไม่เห็นมันเลยวะ อยู่ไหนเอ่ย อุ้ยเจอแต่มังกรด้านนู้นอุ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับผมโอ้โหนี่ไงมันไม่ชอบให้เราแบบแล่นเรือนะครับ โอเค เป็นไงเป็นไงตามมาไหม มองเห็นมันไม่ค่อยชัดเนี่ย นี่ไงตัวใหญ่โอเค ไปกันต่อเลย เดี๋ยวขอซูมออกมาอีกหน่อยนะครับมันตามผมทันหรือเปล่าเนี่ยนี่ไงโจมตีโอ้โหโอ้โหกระเด็นนะครับตกจากเรือนี่ไงเรือแหกแล้ว สุดยอดมาก อ๋อถ้าเกิดว่าไม่ขี่เรือนี่ไม่เป็นไรครับเข้าใกล้ได้อยู่แต่พอขี่เรือนี่มันพังเรือทันทีเลย หน้าตามนี่ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันไว้เฮ้ยดูตามมันดิ สุดยอดเลยนะครับตัวใหญ่มากๆเดี๋ยวปิดฮัทดูก่อนดิ จะได้เห็น detail แบบชัดๆนิดนึงครับ เกล็ดก็จะมีมันวาวนิดๆหน่อยๆนะครับ พอใช้มุมกล้องด้านหน้านี่รู้สึกว่าตัวมันจะใหญ่ขึ้นเยอะเลย เสียดายว่าจับไม่ได้นะครับตัวนี้เดี๋ยวส่องดูค่าสลบดูหน่อยดิ มีค่าสลบหรือเปล่าเนี่ย ค่าสลบไม่มีนะครับเลือดอยู่ที่ 39,776 นะครับตัวนี้ เราลองตีมันดูไหมว่ามันจะตีเราแรงหรือเปล่านะครับโอเค เปิดฮัทก่อน เดี๋ยวลองจิ้มนะครับเป็นไงเป็นไง โจมตีมาโจมตีมาโล ลองให้มันตีดู damage แรงไหม เอาไม่ตีเหรอ เหมือนมันจะไม่ค่อยตีคนเท่าไหร่นี่หว่าอ๋อโจมตีไปมันก็โจมตีเรากลับมาแค่ทีเดียวเท่านั้นเองนะครับลองดูอีกรอบนึง ตีไหมตีไหม มันตีอยู่แต่ว่าโดนเบามากๆเลยครับเสียเลือดมาเท่าไหร่เนี่ย เลือดเราลดลงมาไม่ถึง100นะครับเนื่องจากว่าชุดเกราะอันนี้นี่มันแข็งแกร่งแล้วมั้ง โอเคโอเค เดี๋ยวผมขอไปผลิตเรืออีกรอบนึงดีกว่านะอยากจะให้มันพังเรือนะครับอีกรอบนึง ไม่รู้เหมือนกันว่าจะผลิตได้เลยหรือเปล่าเนี่ย เมื่อกี้มันก็ขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งขาดเป็นไม้ใช่ไหมโอเค ทีนี้ก็ไปหาไม้กันเลยดีกว่านะครับ ต้องการไม้ต้องการไม้เอาอีกรอบนึง แล้วก็เวลามันจู่โจมนี่ถ้าเราสังเกตดีๆมันจะมีน้ำแบบกระเพื่อมด้วยนะครับอันนี้คือเอฟเฟกต์ที่อัปเดตเข้ามาใหม่สำหรับปลาตัวนี้สุดยอดมาก โอ้โหมันสามารถขึ้นแบบว่าน้ำตื้นได้ด้วยครับ โอเควางเรือกันเลยเฮ้ยเดี๋ยวลืมครับ จะรีบวางไปไหนยังไม่ได้ครับที โอเคครับเรือมา เอามา2ลำเลยดีกว่า เพื่อความสะใจ ทีนี้ก็วางเรือกันเลยครับ วางไปเอาไม่วางไม่ได้อะเดี๋ยวก่อนดิ โอเคเอามาวางแบบนี้ดีกว่าง่ายกว่า นี่ไงวางมาแล้วครับ2ลำครับผม โอเคมาตามพี่มาเลยน้องตามพี่มา ซูมออกหน่อย ปลาอยู่ไหนปลาอยู่ไหน นี่ไงโอ้โหตัวเบลอเทอร์โอ้โห รอบนี้เห็นชัดเจนนะครับชัดเจนมากชัดเจนมาก ตัวโคตรใหญ่โอ้โหสุดยอด อลังการสุดๆตามมาเลยตามมาเลยนี่โอ้โห2ทีนะครับเรือพัง เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอาอีกลำหนึ่ง เป็นการยั่วโมโหให้มันโกรธ เหาะมาเหาะมาเหาะมา โอเค ยังเหลือเรืออีกหนึ่งลำให้มันพังเล่นครับงั้นก็แสดงว่าถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดเรือโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมาเลยครับอันนี้เรือลำสุดท้ายแล้วนะเนี่ยติดด้วยติดด้วย หนีก่อนหนีก่อนถอยก่อนแล้ว ถอยมาถอยมาติดหัวเลยนะครับรอบนี้ ถอยมาก่อนถอยมาก่อน จู่โจมโอ้โหพัง <laughs> มันว่ะ รู้สึกว่าสะใจดี นี่ถ้าเกิดว่าใครไม่ใส่ก่อนนี่ผมว่าน่าจะทีเดียวตายมั้งโอ้โห มีการแบบว่าเอาหางนะครับขึ้นมาเหนือน้ำได้ด้วยโอเค ก็เดี๋ยววันนี้ลองจับเป็นหอยทากเลยดีกว่ามั้ง เราก็เล่นไก่ปลาตัวใหญ่อันนี้นะครับมามากพอแล้วแล้วก็ตรงนี้มีดัมมี่พอดีเลยด้วย damage ผมอยู่ที่336นะครับ ไอหอยตัวนี้นี่มันจับยังไงเนี่ย มันเป็นหอย drift นะครับกำลัง drift อยู่ด้านบนโอเคยิงไปครับโดนโอ้โหโดนเว้ยเฮ้ย <laughs> ยิงดักหน้าเลยครับการ drift เป็นไงหล่นไหมหล่นไหมเหาะตามไปก่อน ตามไปตามไป ผมไม่น่าจะตามมันทันมั้งเนี่ย โอเคบินตามไปก่อนนะครับ ใช้ท่านี้แหละท่าพายเรือ <laughs> พายเรือแจวเดี๋ยวไปยิงใกล้ๆก่อน โอเคจังหวะนี้เดี๋ยวยิงพลาด ยิงยากนิดนึงครับเวลาลอยเนี่ยโอเคโดนอยู่ยิงต่อไปโอ้โหยิงแบบว่ายากมากครับตอนนี้ ต้องรอจังหวะที่มันวนมาอย่างเดียว มาหรือยังยิงโดนโอเคโดนสลบไหมสลบไหม ไปไหนแล้ววะโอเคครับสรุปเลยก็คือว่าผมหามันไม่เจอนะครับผมก็ยิงมันร่วงไปแล้วเนี่ยค่อนข้างจะยิงแบบว่าเสียเวลานานนิดนึงนะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปจับเป็นคาเคนดีกว่าสำหรับวันนี้ครับ แล้วก็ด้านหน้าที่ตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยเราเจอตัวใหม่ด้วย ตัวนี้เพิ่งมาใหม่เลยนี่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับ เป็นหมาป่าหรือเปล่าไม่รู้ครับตัวนี้ เอเลี่ยนโอ้โหเป็นเอเลี่ยนเหรอ เอเลี่ยนหมาป่าเอาตัวนี้ดีกว่าครับ Alien Wolf โอเคคาเคนไม่เอาแล้ว อยู่ดีๆก็โผล่มาจากป่าตรงนี้ครับ มีไคซัส2ตัวด้วยอันตรายมาก เดี๋ยวก่อนโอ้โหผมว่าหมาตายแน่นอน โคตรอันตรายเลยแต่ว่าไอ้ไคซัสนี่มันจะสลบง่ายนะครับต้องช่วยหมาก่อนจู่โจมไหมครับไคซัสร่วงไปก่อน1ตัว ตัวที่2ตัวที่2อย่าหนียิงต่อไปครับเข้าหัวอยู่โอเคถอยมาเฮ้ยบินก่อนบินก่อน บินหลบมา บินไม่ขึ้นไว้เฮ้ยโอเคเมื่อกี้มันติดนะครับยิงตามไปโดนอยู่รวมเลยครับไคซัส จังหวะนี้ก็จะเป็นช่วงโอกาสดีที่เราจะจับหมานะครับผม ยิงหมาต่อไปอัดเข้าไปที่หัวเลย นี่จังหวะดีง่ายอยู่ อย่าหนีอย่าหนีโอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โหซ้ำเกินไป1ดอกนะไม่เป็นไร แต่ว่า taming นี่น่าจะลดอยู่ไหม เลเวลอยู่ที่ 1,150 นะครับตัวนี้ ใส่ยาสีชมพูไปก่อนเลยตอนนี้ผมก็ใช้ยาสีชมพูไปแล้วนะครับลำดับต่อไปก็เดี๋ยวลองให้เป็นเนื้อปลานะครับเนื้อพรามดูดีกว่าจะจับได้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ยโอเคครับขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแบบว่าน้อยนิดนึงเนี่ย ถ้าเราใช้เป็นเนื้อพรามเนื้อน่องผมว่ามันน่าจะขึ้นไวกว่านี้นะ จากที่เคยได้จับตัวอื่นมานะครับ เนื้อน่องนี่ผมจะหาได้หรือเปล่าในแถวนี้ ต้องลองหาจากพวกไดโนเสาร์เด็กนะครับมีไหม ข้างหน้านี่ใช่เสือเด็กหรือเปล่า ถ้าใช่ก็คงจะต้องจัดนะครับตัวนี้ ใช่ไหมใช่ไหม ไม่ใช่นี่หว่านี่เสือปกตินี่ งั้นก็ปล่อยมันไปครับ เดี๋ยวไปดูทางฝั่งนู้นก็ได้ โอเคถ้าวิ่งไวถ้าวิ่งไวทำไมใช้ไม่ได้อ๋อต้องเก็บอาวุธก่อน วิ่งกันเลยครับไปหาเนื้อน่องก่อน มีไหมมีไหม ตรงนี้ไม่มี สามขาวตัวนี้โตแล้ว เป็นคู่ไก่ตัวนี้นะครับปล่อยมันไปก็แล้วกัน แล้วก็ด้านนี้ raptor นี่ไงลูกพาราซอนะครับโอเคจังหวะดีของเราได้เนื้อน่องแน่นอนฆ่า raptor ตัวนี้ก่อน มานี่สับกระบาลไปโอเค ต่อด้วยลูกพาราซอโอ้โห เฮ้ยทำไมไม่ได้อะ ปกติพวกไดโนเสาร์เด็กจะต้องได้เนื้อน่องนี่หว่าอย่างนี้ก็ฆ่าฟรีดิ โดยปกติแล้วผมจะไม่ฆ่าไดโนเสาร์เด็กนะครับแต่ว่ารอบนี้นี่จำเป็นมาก ไอหมาได้ยังเนี่ย เหมือนกลับมาอีกรอบนึงนี่จะจับได้พอดีนะครับชื่อของมันก็คือ Alien Wolf Level ตอนนี้กลายเป็น 1,694 นะครับโอ้โหหน้าตาสวยงามมาก ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม ค่าพลังเป็นไงบ้างเอ่ย เลือดมาเดิมๆนะครับอยู่ที่ 79,968 นะครับแล้วก็โอ้โห stamina มันเยอะเยอะแยะมากมายมหาศาลไปเลยทีเดียวครับแล้วก็ damage อยู่ที่ 4,756 นะครับ speed 130 ถือว่าค่าพลังมาค่อนข้างจะดีเนี่ย เดี๋ยวทีนี้ก็อัด damage ไปเลยดีกว่านะครับ การอัพ damage ก็ขึ้นเยอะด้วย เฮ้ยเสียงหมามันดูน่ารักว่ะเฮ้ยตัวนี้ มันดูเหมือนกับว่าเสียงหมาเด็กเลยอะเจ๋งอยู่เจ๋งอยู่โอ้โหลอยลอยไป คลิกขวานี่เป็นการหอนะครับ เสียงหมาป่านี่ มันดูดีมากขึ้นครับตอนนี้ แล้วก็การกด C มีอะไรไหมไม่มีเลย เดี๋ยวมาดู detail กันแบบชัดๆอีกรอบนึงดีกว่า ไอ้ก้อนสีเหลืองๆนี่อะไรเนี่ย มันคล้ายๆกับก้อนคริสตัลนะครับแต่ว่าที่ตัวมันนี่เป็นเหล็ก detail ค่อนข้างจะสวยงามมากครับประมาณกับชุดเกราะเหล็กใน Crysis อะประมาณนั้นเลยครับ โอเคหน้าตาก็จะเป็นเหล็กแต่ว่าหน้าตาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มันต้องดูไกลๆอย่างเดียว ทีนี้ก็ไปเริ่มเวลกันเลยดีกว่านะครับ เมื่อกี้ในจุดใกล้ๆกันมันก็มี dummy ของเราอยู่นี่ dummy เก่านะครับโอเคโจมตีนางฟ้าไปทีเดียวอยู่ ไอตัวนี้นี่ผมว่ามันโหดแน่นอนเลยเนี่ย speed ต้องการที่200ก่อนนะครับโอเคแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมีการหอนนิดนึง ข้างหน้านี้เป็นพวกสปิริตทีเดียวตายหรือเปล่าลองดูนี่เรียบร้อยทีเดียวอยู่ dummy เฮ้ยนกอู้ยแรงกระจุยไปครับ หรือว่าผมจะเลยมาแล้วเนี่ย ตรงนี้ไม่มีนี่หว่าสงสัยจะเลยมาแล้วมั้ง ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปดูด้านนู้นกันต่ออ๋อนั่นไงเจอแล้วครับผม ยังไม่ถึงทีเมื่อกี้ก็ไม่ทันดู ทีนี้ก็ได้เวลานะมาลอง damage กันแล้วพลังโจมตีนะครับอยู่ที่โอ้โหแค่ 290,000 เองเหรอแต่มีความรู้สึกว่ามันแรงอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะแรงจริงหรือเปล่าไอ้นกด้านหน้านี่กระโดดกัดไปครับ Apex Pteranodon ไม่ให้หนี มันกำลังจะบินหนีพอดีเลย แล้วก็ไอ้นี้เนี่ยเป็นเกตแบ็กกี้ครับกระจุยไปครับทีเดียวอยู่เดี๋ยวลองให้หมาลงน้ำดูดิไวหรือเปล่านะครับลองดู โอ้ลงน้ำช้ามากเลยโอ้โหเสียงมังกร น่าจะเป็นเพเลกอนนะครับ ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ครับเป็น Elite Dragon ปล่อยมันไปก็แล้วกัน มาจัดการคอยาวตัวนี้ดีกว่าโอเคครับ Spirit Walker ทีเดียวอยู่กัดกันต่อไป แล้วก็ด้านหน้านี้เราเจอหมานะครับเหมือนเราอีกหนึ่งตัวครับ แต่เหมือนจะสีสันแตกต่างกันนิดหน่อยเนี่ย ของมันออกคล้ายๆกับสีขาวนะครับโอเคครับทีเดียวอยู่ตอนนี้ผมก็หาตัวแบบว่ามีเลือดเยอะเจอแล้วครับเราจะลองทดสอบ damage เรากับ Guardian ดูนะครับว่าจะกัดมันตายหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าผมกัดมันตายได้นี่แสดงว่า damage เราเกิน 200,000 แน่นอนครับ ให้มันกัดผมดูดิ เอาตายแล้วเหรอโอ้โห ไม่กี่ทีนี้ตายเลย อยู่ดีๆก็ตายชื่อก็ไม่ขึ้นแสดงว่าอาจจะมีการสะท้อน damage เฮ้ยใครฆ่า Dragon Gatling เราวะเนี่ย เสือเทพเหรอ Dragon Gatling อีกหนึ่งตัวผมจะอยู่เนี่ยครับ เดี๋ยวต้องเข้าไปดูก่อนนี่โอ้โหตัวอะไรเนี่ยกัดไปก่อน Allosaurus Assassin ไปตามหาเสือเทพก่อน บังอาจมาวุ่นวายนัก อยู่ไหนอยู่นี่เอง โอ้มันก็ตายเหมือนกันนี่หว่ามันฆ่าแล้วก็มันก็ตายไปด้วยเลยนะครับ แสดงว่า damage ของ Dragon Gatling ตอนนี้นี่อันตรายมากๆครับผมทีนี้ก็ได้เวลานะครับมาอัพเลือดกันเลยดีกว่านะครับจะได้แบบโหดๆแบบเต็มที่ไปเลย อัดเลือดไปเลยดีกว่าโอ้โหเลือดขึ้นโคตรเยอะเลยเนี่ย ขึ้นเยอะมากๆ ไปเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับตอนนี้เลือดของเรานะครับผมอัพมาที่302ล้านนะครับ 59,232 นะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับสำหรับพวกสายพันธุ์หมาป่าอะไรพวกนี้ ที่เหลือก็จะเป็น damage ไปเลยครับ คาดว่าตอนนี้เลเวลเราน่าจะตันแล้วมั้ง หรือไม่ก็เกือบเกือบตันนะครับ โอเค damage ตอนนี้มาหยุดอยู่ที่ 5,398,124 นะครับอ๋อเลเวลยังได้อีกนี่โอเค แต่คิดว่าคงจะได้ไม่ถึง10ขั้นหรอกมั้ง น่าจะได้อยู่ประมาณสัก 5-6 ขั้นนะครับโอเคไปลุยกันต่อเลยดีกว่า ข้างหน้านี่เป็น apex 3เขาหรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่ครับไอตัวนี้ก็ให้ค่าประสบการณ์เยอะอยู่กระโดดมาตีจู่โจมเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม Berserker อโลซอรัสด้วยครับ กัดไปก่อนดิไปกัดปิกาจูอยู่ เรียบร้อยไปครับปิกาจูเราก็สามารถโจมตีมันได้นี่ damage เราตอนนี้นี่แรงขึ้นเยอะเลยครับแล้วก็เดี๋ยวจอดตรงนี้ก่อนดิ มาลองทดสอบพลังยิงสายฟ้าของสามเขาดูดีกว่านะครับ กดคลิกขวาอ๋อมันจะขวิดแบบใช้พลังสายฟ้านะครับ มันจะแรงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เนี่ยลองกับแกลิมิมัสดูดิโอ้โหทีเดียวตายสุดยอด โคตรเท่ ลองอัด damage รัวๆดูดีกว่าดิ นี่ขนาด damage แค่พันกว่าเองนะครับเมื่อกี้ ค่อนข้างจะแรงอยู่ เพิ่ม damage ไป เอา damage กันให้สุดๆนะครับตอนนี้ damage ขึ้นมาเป็น 20,000 กับ 3นะครับ ลองเป็น Assassin Ankylosaurus ดูดีกว่า ถ้าเกิดว่าฆ่าตัวนี้ได้ก็น่าจะโหดอยู่ มานี่มานี่มาเจอพลังสายฟ้าไปเป็นไงโดนไหม โดนอยู่นะครับสลบไปเลยโอ้โหทำให้สลบได้ด้วยนี่เจอท่าขวิดนะครับ มาตายด้วยท่าขวิด มันก็เป็นสามเขาที่โหดอยู่เหมือนกันวะเนี่ยลอง Berserker ดูดิเป็นไงขวิดไปครับ สลบก่อนนะครับแล้วก็ค่อยตายทีหลัง เฮ้ยเดี๋ยวอีแรงอย่าพึ่งวุ่นวายนี่หมุนติ้วๆเลย อัด damage ไปอีกเฮ้ยโอ้โหไม่มีโอกาสจะได้หยุดพักขวิดไปครับ เรียบร้อยครับผม ไอ้พวกนี้ก็เวลามันจู่โจมนี่มันจะโจมตีแบบว่าพร้อมๆกันนะครับตอนนี้ damage ผม up มาที่ 25,718 นะครับ เดี๋ยวจะลองกับอวตารเคโรดูดีกว่า จัดพลังสายฟ้าไปก่อนทีเดียวสลบเหมือดเลย แล้วก็ต่อด้วยท่าขวิดกันเลยนะครับ เจ้าขวิดมันเข้าหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ไอตัวนี้นี่บอกได้เลยว่าเลือดเยอะจริงๆครับเพื่อนมันจะมาช่วยเรียบร้อยครับสลบไปแล้วโอ้โห ทำค่าสลบได้ดีอยู่เหมือนกันเนี่ยค่าสลบพวกมันมีเท่าไหร่เอ่ย ค่าสลบของมันอยู่ที่ 152,192 นะครับทีเดียวอยู่ อันนี้คือตัวแรกแล้วก็ไอตัวที่2ตัวที่2ค่าสลบ 40,000 นะครับก็ทีเดียวเช่นกันโอ้โหแต่ว่าเสียเลือดมาเยอะอยู่นะครับ ลงมาประมาณเกือบๆจะตายอยู่แล้วเนี่ยแล้วก็ไอตัวนี้เป็นไงกี้ขวิดไปหลายทีเลย อ๋อไอตัวนี้นี่อีกประมาณที2ทีน่าตายนะครับเลือดเยอะมาก เลือดมันมีทั้งหมด115ล้านนะครับ 203,704 โอ้โหนี่ค่าพลังเดิมๆนะเนี่ย ทำไมเลือดมันเยอะขนาดนี้นี่ขวิดไปเฮ้ยยังไม่ตายเหรอ โอ้โห ขนาดนี้เลือดมันเหลือนิดเดียวก็ยังไม่ตายนะครับ สรุปเลยก็คือว่ามันตายยากมากๆนะครับผมก็เลยปล่อยมันไว้อย่างนั้นดีกว่าเพราะว่าเลือดมันที่ลดมานี่ไม่ได้ลดจากเรานะครับน่าจะเป็นแบบว่าออกเกมแล้วก็เลือดมันเพิ่มประมาณนั้นมั้ง มันก็เลยบวกเลือดไปเป็น100 ล้านนะครับโอเคเดี๋ยวทีนี้ก็มาเล่นหมาป่าต่อเลยดีกว่า ไอหมาป่าตัวนี้แหละน่าจะโหดแน่นอน ลงมาลงมา โอเค Alien Wolf ไปกันต่อเลย เดี๋ยวผมค่อยคิดชื่อนะครับตอนนี้ก็ยังคิดชื่อไม่ออกเนี่ย เดี๋ยวเก็บเลเวลกันไปก่อนดีกว่าค่าประสบการณ์ตอนนี้เป็นไงบ้างเอ่ย ยังไม่ตันนะครับยังได้อยู่ เหมือนจะมีการบวกค่าประสบการณ์มากกว่าเดิมหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยแล้วก็ไอหมาตัวนี้นี่สามารถที่จะฟาร์มไม้ได้ด้วยนะครับมีไม้มีแท้แต่หลักๆเลยก็จะได้ไม้มากกว่าโอเค ลุยกันต่อไป แต่จริงๆผมอยากจะได้ speed สัก250เนี่ยโอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเอา speed ไปที่250ดีกว่านะครับที่เหลือก็จะเป็น damage ไปเลย จะเน้น damage หน่อย Leedsichthys Raptor เดี๋ยวก่อนดิ ไปด้านซ้ายนี่อะไรอ๋อจิงโจ้ทำไมตัวนี้นี่มีแสงด้วยก็ไม่รู้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าเมื่อก่อนมันไม่มีแสงนะเพิ่งจะเพิ่มเข้ามาหรือเปล่าไม่รู้นะครับหรือว่าผมอาจจะความจำเสื่อมก็เป็นไปได้ ไม่แน่ไม่นอนนี่จู่โจมไปเอ็กโดโน ใครหาไม่เจอก็มาตรงนี้ได้ครับมีเยอะอยู่ แถวบ้านผมก็มี แล้วก็นี่อะไรเนี่ยเอ้ยบีเวอร์ฆ่าไปก่อนครับบีเวอร์นี่ชอบทำให้ bug อยู่ แล้วก็ด้านนี้ลองกัดดูดิเป็นไงทีเดียวเลย ตอนนี้สมิตตี้ก็ทีเดียวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปหาเอ็นเคโลอวตารอีกรอบหนึ่งดีกว่ารอบนี้ว่ามันจะกัดทีเดียวหรือเปล่านะครับมีไหมตรงนี้ เจอแต่อัลฟาคาโน่เหรอโอเคทีเดียวอยู่ใส่ขอบเป็นไงจัดไปครับ เรียบร้อยเช่นกัน วิ่งลุยกันต่อไปเลย อัลฟาหมีอุ้ยอัลฟาหมีไม่ตายเว้ยเฮ้ย เพิ่งมาตายครับผมตอนกัดไปครั้งแรกไม่ตายแล้วก็อยู่ดีๆก็เสียเลือดจนตายเลยครับ ดีมากดีมาก ไอตัวนี้น่าจะมี skill เดียวกับพวกกีก้าแน่นอนครับชัวร์ๆ 1,000,000%ครับผม 100% นี่มันยังน้อยไปด้วยทาเปจาราธาตุพิษ โอเคกัดไปครับโดนไหม ไม่โดนอ่ะโอ้โห มันยิงพิษได้ด้วยเดี๋ยวปล่อยมันไว้ก่อนดีกว่า ผมว่ามันน่าสนใจดีครับตัวนี้ แต่ถ้าเกิดว่ามันจะมีข้อเสียก็น่าจะเป็นในส่วนของ speed นะครับอาจจะ up speed ไม่ได้ แล้วก็เดี๋ยวฆ่าอัลฟาลิงตัวนี้ด้วยดีกว่าถ้าเกิดว่าฆ่าได้ผมว่าเลเวลเราน่าจะตันแล้วมั้ง ค่าประสบการณ์ตอนนี้เป็นไงบ้างเอ่ย โอเคเลเวลเราตอนนี้ตันเป็นที่เรียบร้อยครับที่เหลือก็เป็น damage ไปเลยครับ damage ของเรานะครับตอนนี้มาหยุดอยู่ที่ 8,128,108 นะครับโอเคโอ้โหไอ้มดนี่มากัดกันสลายตัวเลยทีนี้ก็กลับบ้านนะครับไปทดสอบ dummy กันเลยดีกว่าโอเคครับทีนี้ก็ได้เวลามาทดสอบ damage กันแล้วนะครับหลังจากที่เลเวลเราตันนะครับมาดูกันว่า damage เราจะได้เท่าไหร่นะครับผม พลังโจมตีตอนนี้อยู่ที่ 13,495 นะครับแต่ว่าเป็น1ล้านที่โคตรแรงแบบสุดๆนะครับผมทีนี้ก็ไปดูกันต่อที่เกาะคาโน่เลยดีกว่านะครับตอนนี้ผมก็มาถึงที่เกาะคาโน่เลยครับทีนี้ก็อาละวาดกันเลยดีกว่าครับผมโอ้โห คอยาวเท้าไฟทีเดียวตายอย่างนี้ก็น่าจะโหดอยู่กัดไปเข้ามาได้เลยนกเทพเหรอโดนไหมโดนอยู่เฮ้ยข้างหลังโกเลมโกเลมมาจากไหนเนี่ยกัดไปดิ เป็นโกเลมธรรมดานี่ทำไมมาเกิดตรงนี้ก็ไม่รู้นะครับ เฮ้ยแล้วก็เราฟาร์มเป็นพวกแบบเนื้อจากโกเลมได้ด้วยเฮ้ยใครยิงบาซูก้าเนี่ย เราเจอคนนะครับยิง missile อยู่จะเอาเหรอเพื่อนมานี่กระโดดชาร์จไปตาย มาพร้อมกับแก๊งโดโดเล็กนะครับผมก็มาได้เลย รอบนี้นี่มาประมาณ 4-5 คนเลยข้างหลังนี่เจ้าสายฟ้ามาช็อตโอ้โหโคตรเร็ว ไม่ได้ไม่ได้ใช้กับพี่ไม่ได้ผลในน้อง ขึ้นด้านบนตรงนี้ต่อเลยครับมีคอยาวเท้าไฟอยู่กระโดดกัดไปทีเดียวตาย ข้างหน้านี้นกอะไรเนี่ยน่าจะเป็นนก mythic นะครับลองใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับในการจู่โจมมันดู โอเคจังหวะนี้กระโดดชาร์จไปครับไม่โดนโอ้โหเตี้ยไปครับไม่ถึง guardian เป็นไงรอบนี้ กัดทีเดียวยังคงไม่ตายอยู่นะครับ กัด guardian ทั้งหมด3ทีนะครับตอนนี้คาดว่าเกาะคาโน่น่าจะหมดแล้วครับเอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเราไปจัดศึกมันๆกันท้ายคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมเอาเลยครับและนี่คือแมตช์แรกนะครับ T-Rex level 100,000จำนวน50ตัวนะครับปะทะกับ Alien Wolf ครับผมเข้ามาเลยให้กัดก่อนเลยนะครับกัดเข้ามากัดเข้ามา ไหวอยู่ชิวๆเลือดเราตอนนี้นี่ไม่ลดเลยนะครับสบายอยู่โอเคทีนี้ตามพี่ไปแล้วน้องกัดไปครับหนึ่งทีครับผมทีแรกนี่เลือดออกไม่ตายครับกระจุยไปโอเค กัด T-Rex level 100,000 2ทีนะครับได้อยู่ครับ damage 1 ล้านกัดต่อกัดต่อ มันดีกว่าบางตัวที่ damage ขึ้น10 ล้านแล้วก็กัดไม่ตายอีกนะครับโอเคครับกัดต่อไปครับ แต่ว่ามันกัดเรานี่ปิวโคตรไกลกระโดดชาร์จกระโดดชาร์จเข้าไปมาเข้ามาเลยไอ้น้องกัดต่อไป ตายไปอยู่นะครับ ตอนนี้ชื่อนี่ขึ้นมาเรื่อยๆครับผม แต่เสียดายว่าการโจมตีของมันนี่ไม่ทำให้ทีเล็กกระเด็นนะครับ ถ้าเกิดว่าทำให้กระเด็นได้นี่จะมันกว่านี้ กัดต่อโอเคเหลือกี่ตัว ด้านขวาตรงนี้1ตัวตายไป หมดไหมมีตัวสีขาวอีก1ตัวนะครับโอเคกัดต่อ แล้วก็ไอตัวนี้ทำไมไม่มาช่วยเพื่อนตีโอ้เอาหัวไปมุดหินอยู่ เรียบร้อยครับผมแมตช์แรกตอนนี้เคลียร์นะครับเฮ้ยมันยังไม่หมดนี่หว่ามันมาแท้กับ Titan God อยู่นะครับตอนนี้ สงสัยคงจะต้องให้ Titan God ลุยเองนะครับจัดการมาเลยลูกพี่ ปื้เข้าไปกระจายโอ้โห เมื่อกี้ก็ไม่ทันได้ดูมาอยู่ด้านหลังตรงนี้นี่เองเรียบร้อยครับทีเดียวอยู่โอ้โหศพยังลอยอยู่เลยเนี่ยไปตกทางด้านนู้นเลยโอ้โหโคตรไกลนะครับ โอเคทีนี้ก็ไปลุยแมตช์ที่2ต่อเลยครับผมเอาละครับและนี่คือแมตช์ต่อไปนะครับกีก้าเลเวล100,000จำนวน40ตัวนะครับปะทะกับเอเลี่ยนหมาป่าครับผมให้กัดก่อนเลยบ้าโอ้โหเลือดเราตอนนี้เริ่มจะลงแล้วนะครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ขอกระโดดชาร์จได้ไหมเพื่อความสะใจกระโดดกัดไปครับ กัดโดนหรือเปล่าเนี่ยโอเคครับเพิ่งจะโดนครับผมทีเดียวตายนี่หว่าแล้วก็มีทีเล็กนะครับเหลือรอดมาอยู่2ตัวฆ่าทีเล็กก่อนเลยไปกัดต่อไปกัดต่อไปครับเรียบร้อยครับผมข้างหน้า1ตัวกัดไป1ทีเรียบร้อย ทีเดียวตายหมดเลยนะครับแล้วก็ไอ้แก๊งด้านหน้าตอนนี้นี่ มันยืนพันกันอยู่เลยครับ ได้เวลาพุ่งเข้าชาร์จกันแล้วโอเคพี่ช่วยเองเรียบร้อยไป ตายไปกี่ตัวเนี่ยเมื่อกี้โอ้โหเลือดเราจะหมดอยู่แล้วนี่หว่า เกือบจะต่ำกว่าครึ่งเลยครับกัดต่อไปครับผมโอ้โหมีปิวอยู่เหมือนกันสู้ไปสู้ไปน่าจะไหวอยู่ลูกพ่อจัดการมาเลย Alien Wolf กัดต่อกัดต่อเกือบจะตายอยู่เหมือนกันครับโอ้โหโนเนียมาก ก็ถือว่าเรามีพลังป้องกันค่อนข้างจะดีนะครับที่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวอื่นนี่อาจจะตายไปแล้วก็ได้กัดต่อไปแล้วอีกนิดเดียวกำลังจะชนะแล้วก็กำลังจะตายด้วย เหลือ3ตัวใช่ไหมกัดต่อครับเป็นไงเรียบร้อยไหม หมดหรือเปล่าโอเคครับตัวสุดท้ายครับผม มานี่เลยหนูนี่กระตุย โอ้ก็จะชนะมาได้โอ้โหมีซากศพไปตกน้ำตรงนู้นด้วยนะครับ เรียกได้ว่าชนะมาแบบล่อแร่อยู่เหมือนกันเนี่ยผมก็ไม่ทันดูเลือดนะครับว่าเหลือเท่าไหร่ น่าจะเหลือแค่ 30% นะครับสำหรับแบบนี้เอาเลยครับนี่คือแมตช์สุดท้ายนะ Warship Mystic Level 10,000 จำนวน1ตัวนะครับปะทะกับเอเลี่ยนหมาป่าครับผมรับรองว่าอลังการแน่นอนโอ้โหเป็นไงได้อยู่ได้อยู่ไม่เข้าเว้ยโอเคเข้ามาเลยกัดไปครับกัดอยู่ช่วงขานี่แหละมา เฮ้ยมันกัดเราไม่โดนนี่หว่าเฮ้ยโดนอยู่นึกว่าจะกัดไม่โดนโดนอยู่นะครับโอ้โห ระเบิดแบบตุ้มตามเลยทีเดียวสู้มันสู้มันเอเลี่ยนลุยไป ให้มันชื่อว่าเอเลี่ยนนี่แหละง่ายดีครับตัวนี้ กัดต่อไปกัดต่อไป ตอนนี้เลือดลงมาประมาณ 25% นะครับตีกันต่อไปครับผม อย่าวิ่งหนีอย่าวิ่งหนีดิอยู่นิ่งๆหน่อย กัดขาไปกัดขากัดขาได้อย่างเดียวนะครับ โดนตีตอนนี้นี่ก็มันมากจู่โจมจู่โจม น่าจะไหวครับโอ้โหมีการแบบว่าเพิ่มเลือดนะครับไวสุดๆเลยตัวเรา เมื่อกี้จังหวะที่มันหนีไปนะครับเรารีเลือดขึ้นมาแล้วโอ้โหแต่ว่า damage โคตรแรง ยังไม่ตายนะครับตอนนี้กัดต่อกัดต่อเร็วหายไปไหนแล้วเนี่ยโอ้โหมีการแบบว่ายิงพลังไฟแล้วก็ โผล่มานะครับจากควันด้วยมองยากนิดนึงกัดต่อเร็ว แต่ก็เป็นโอกาสดีที่เราจะรีเลือดได้นี่หว่า อันนี้มันเป็นความผิดพลาดของตัวมันเองนะครับเรียบร้อยครับผม ชนะมาได้อยู่เนี่ย แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่หนีนี่ผมว่าเลือดเราน่าจะเหลืออยู่ประมาณสัก 15% นะครับก่อนที่มันจะตาย ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับสำหรับหมาป่าตัวนี้โอเคครับผมงั้นเอาเป็นว่ากันใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามลงใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ